ค่อยๆไปแหละมันปรับของเก่าให้ลืมให้ออกให้ได้อะ
พี่ก็ทำไงรู้ใช่ไหมพี่โรงเรียน พี่กับพี่อ้อยโรงเรียนที่นี่
เห็นพี่เจมส์เล่าให้ฟังอยู่ตอนนั้น
เออ เพราะว่าพี่เจ็บแขนใช่ป่ะพี่อ้อยเจ็บขาเราก็ต้องหาวิธีที่ออกลูกแต่ละท่าให้เราไม่เจ็บแขนแล้วที่เนี่ยเขามีวิทย์การกีฬาเขามีอะไร
อ๋อ
เขาก็จะอธิบายได้ว่าเพราะอะไร มันถึงเจ็บเพราะอะไรลูกมันถึงเบี้ยว
เจ็บ
อธิบายได้ดีเลยเองดูโน่นดูโน่นดูโน่นดูเสื้อชมพูนะดูนะดูนะดูพี่ตีนะ ดูขอบนะ
ชมพูหน่อยครับชมพูเข้ม
ชมพูเข้มก็ได้ชมพูอ่อนมันโหดไป ดูดิ ชมพูอ่อนนั่นใครรู้ป่ะ
พี่แมนใช่ไหม
ดูชมพูเข้มเนี่ยชมพูเข้มเขาต้องใส่เต็มอยู่แล้ว เห็นไหมว่าเขาไม่ได้ออกแรงเยอะเขาไม่ได้วิ่งแรงมากไม่ได้อะไรของเรายังดูวิ่งแรงกว่าอีก
ครับ
เออ มันมีเหตุผลนะ มีเหตุผล
มันก็อยู่ที่เราเข้าวิธีเข้าหาลูกด้วยอะไรด้วย
มันมีเหตุผลเยอะเลยครับเออก็ ต้องค่อยๆหาค่อยๆปรับ
แสบจมูกว่าไอ้พวกนี้
เข้มนะ
เริ่มมาแล้วจริงๆมันมาสักพักก็แล้ว
เอ็งเป็นภูมิแพ้เหรอ
ใช่ครับผมเป็นภูมิแพ้ดูตาผมดิ
เออ เยิ้มเลย
ไม่ได้อายไลเนอร์ไม่ได้อะไรทั้งนั้นภูมิแพ้ล้วนๆ แล้ว ถ้าออกขอบตาก็ยากมากไม่รู้จะแก้ไง
อืม
เป็นไงบางทีช่วงนี้ดี เรื่อยๆปีใหม่ไปเที่ยวไหนครับ
ไม่ไปตีแบต
พักผ่อน
ตีแบต
ตีแบดอ๋อที่นี่เปิดเหรอ
ถ้าไม่เปิดก็จะหาที่ตีให้ได้
หกเจ็ด
เออเสร็จแหละเดี๋ยวให้เฮียหยกเปิดให้
67อันนั้นมันเปิดตลอดอยู่แล้ว
เพชรเล่นแล้วเนาะน็อกเลยใช่ไหม
เล่นไปแล้วครับพี่น็อกป่ะหรือว่าพี่น็อกมาแล้วนี่ช่วงตั้งแต่ทุ่มครึ่งใช่ไหม
ใช่ครับเป็นชั่วโมงเลย วันนี้หนักด้วย
กี่อาทิตย์แล้วครับพี่ที่เรียนมา
อะไรนะครับ
สอบเรียนมาประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วไหมพี่
ไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหม2 อาทิตย์ อ๋อ 6 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงอ๋อก็วันละชั่วโมงวันละชั่วโมงใช่ไหม แต่ซ้อมเหนื่อยอยู่แล้วปกติ